จิตวิทยาตัดมือที่ 3 แบบไม่ต้องออกแรง สิ่งที่มือที่ 3 กลัวแล้วคุณไม่รู้ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยหลอกเขาครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยไม่จริงจังครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยยังคงรักเราอยู่ครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยหาผลประโยชน์ครับจากเขาครับ มือที่ 3 เองก็ไม่เคยสบายใจนะที่แฟนของคุณเนี่ยยังติดต่อกับคุณ สิ่งที่จะทำให้มือที่ 3 เจ็บปวดใจมากที่สุด การโชว์อนาคตที่เรากับแฟนกำลังสร้างครับ ถ้าคุณโชว์สิ่งนี้ลงไป มือที่ 3 จะยิ่งเกิดความคิดตีวนครับ คิดว่าแฟนของคุณไปหลอกเขารู้สึกว่าแฟนของคุณไม่จริงจัง รู้สึกว่าเขาคงรักกันดี เขาคงมาหาผลประโยชน์จากเรา มันจะยิ่งคิดมาก มันจะเกิดความคิดลบๆ มันจะเกิดความคิดตีวน มันจะเกิดความรู้สึกว่าแฟนของคุณมาหลอกมัน มันจะเกิดความรู้สึกว่ามันอยากที่จะถามให้รู้เรื่อง เช่น บ้านที่กำลังสร้างด้วยกัน คือมือที่3เนี่ยมันอยากจะมาดูคุณจะตายครับไม่ต่างจากการที่เราอยากไปดูมัน แต่เมื่อมาดูเนี่ยคุณต้องฝากความเจ็บปวดไปครับ คุณต้องขยี้แผลกลับไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณหลังจากนี้นะ คุณมีหน้าที่เร่งความเจ็บปวดมือที่ 3 กับรีความเจ็บปวดมือที่ 3 คุณเป็นผู้ควบคุมครับ ไม่ใช่เป็นเหยื่อ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับ อยากให้แฟนหลงไหล และต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลย ครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ คนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้ คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะครับ มีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า 27 เทคนิคครับ จากราคาเต็ม 8,900 ครูคอมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ 990 บาทครับ สิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ LINE แอดนะครับ